ตายังไม่กินข้าวเช้าเหรอ
นั่นแหละไปหลวงพ่อบอกไปหาไปกินเขานั่นคือ
อ๋อเราจะไปกินตรงนี้ไหม กินตรงร้านข้าวไหม เดี๋ยวผมเลี้ยงเลี้ยงทั้งมื้อหนึ่ง ฮะ งั้นไปตามผมตรงนี้เลยนะ เนี่ย ร้านข้าวไง เดี๋ยวผมไปรอตรงร้านข้าว โอ้ ได้สองถุงปุ๋ยเลย แม่จะเอาไปไปได้ไหมเนี่ยเอาไปหมดไหมเนี่ย
หมดแล้ว
จากแล้ว เนาะ <laughs> ไหนตาพักอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาอยู่ข้างบ้านบึงอ่ะ เขาไปในสวนยาง
บ้านบึง
อืมไปมันหิน
ไปฝั่งนู้นอีกนะ
เลยไปสิบกิโลแล้วตอนนี้
โอ้ มาไกลเถอะเนาะ ปั่นจักรยานมาโอ้ สู้ชีวิตมากเลย
เก็บมันเรื่อยๆเก็บน้ำถือทางถนน
นี่
พวกที่เรากินแต่มันโยนถุง
โอ้ เนี่ยจะจะไปไปเก็บอีกไหมเนี่ย
เอา ไปขายซื้อยาสูบอะ
เนี่ย
ซื้อยาสูบเหลือนั่นก็ ต้องใช้ซื้อกับเขา
อืม
ซื้อยาสูบสิบห้าบาทเหลือยี่สิบบาทอยู่ดอก อะไรซื้อ เก็บไว้เรื่อยๆ
เอาไปหมดไหมนี่
เบิดนี่แหละ
โอ้ยางไม่ระเบิดก่อนเนาะ <laughs> จะใส่ตรงไหนได้เนาะนี่
ไม่เหี่ยวแล้ว
เออ โอ้ ร้านช่างบอยเขาเปิดไหมเนาะร้านข้าวเนี่ย เออ นี่ จะไม่มีเชือกมัดอีก เดี๋ยวไปหาเชือกให้ โอ้นี่มีอีกโอ้ ไปแล้วครับ ให้ขวดแกครับตอนแรกผมก็เก็บไว้ขายเหมือนกันนะ แต่เห็นแกปั่นจักรยานมาเลยเอ้าเห็นถือถุงปุ๋ย แล้วก็ถามว่าเอ้าตาเดินหาเก็บขวดเด้อ แกบอกเก็บขวดขวดขายหาซื้อข้าวซื้อยาสูบ โอ้ไอเราก็เออพอดีเรามีขวดอยู่พอดีเลยนะ ก็เลยให้ให้ขวดแก แล้วก็ พอได้ ค่าข้าว นะ มันไม่ได้หรอกค่าข้าวนะ ให้แก ไปกินข้าวร้านตรงนั้นแกก็ไปก่อนเลย โอ้ยางดูยาง โอ้ใช้จนคุ้มอ่ะ <laughs> ไปแล้วแก จะหยุดเปล่านะเดี๋ยวไปดูกัน ไปไม่ทันแก ผมก็มาเปลี่ยนกระทะนั่นเลยแหละ
ลุงจะลากมาไอ้
อ๋อเท่าแกไม่เปลี่ยนให้เนาะ
เปลี่ยนหมดแล้ว ฮะ
เท่าแกไม่เปลี่ยนให้เนาะ แกไม่เปลี่ยนให้ก็ลากมาแหละเนาะ แกบอกว่าให้ ขับมาที่ ที่ร้านเลยแกไม่ให้นอกสถานที่เนาะ มาสับกระทะครับ เอากระทะลูกนี้ ลูก ลูกตัวนี้ร้าว มันร้าวเลย จะสับ กันดีกว่าแก้ครับ ถ้าแตกหมดเลย ซวยเลยครับ อืม อืม
เอานี่ใส่เอาใส่ขึ้นอีก
ฮะ
เอานี่ใส่ขึ้นอีก
อะไรนะ
ยางยางใส่นี่ขึ้นอีก
ฮะ
ยางเสียนะ
ฮะ
เรื่องไง
ทำไมอ่ะ
ถามหน่อยใช่ว่ายางมันระเบิดมันใส่คืนง่ายเหรอ
ยางระเบิดมันต้องอาศัยก็ใส่ทำไมอ่ะ ก็ปล่อยโล่งอย่างนี้เลยแหละ ทำไมอ่ะ
เออมันจะใส่ได้เออเอา
ยางเสียก็ยกขึ้นรถเท่านั้นน่ะ
ก็ใช้แต่มันก็ต้องใส่มันไม่มียางแล้วไง
ฮะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องสายให้
เอาเอาเอาไปเลย
เออ
เอาเพื่อกระทะใส่ยางใส่คือรถเหรอนี่ไม่ใช่ใส่ให้คืนอีก จะใส่ทำไมยางระเบิดแล้วเนี่ย
เออจะจะใส่ทำไม
ใส่ไปรูเดียวก็ได้เนี่ยไปแค่นี้ก็ได้เนี่ย
เออ
อันนี้ไม่ต่างไม่ไม่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร
ฮะ
ใช่ไหม ถึงไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเนี่ย
เออ
ใส่ไปก็ไม่ดีช่วยเลย
ไม่ต้องใส่ครับจะใส่ทำไมเราก็กระทะนี้เราก็ยกขึ้นรถไปเลย เราจะใส่ไปทำไม ใส่มันยุ่งยากทำไมอ่ะ กระทะเสียเราก็ยกขึ้นรถเท่านั้นน่ะ น่าจะได้ยกขึ้นตัวหางนะ ขึ้นตัวหางอ่ะ นี่
รับเลย รถถุงเลย ไม่ทันไปหรอก
กระทะนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ในล้อก็แกะออกมาใส่บนกระบะ
ไม่ใช่ก็นั่นแหละก็กระบะไปเลย
เออ
ใส่ทำไมใส่ไปเหมือนเดิมรถพ่วงเนาะ
ฮะ
ลากมาขนาดนั้นยังลากมาเลย
เออ
ไม่จะใส่ไปทำไม
ใส่ทำไมไอ้นี่มันร้าวแล้วเสียแล้วก็
ใช่มันถึงแหละใส่ไปจะพูดถึงจะใส่ไปไหม
เสร็จเหล็ก อืม
ถามพี่แดงว่ายังไอ้ใส่ไปเรื่อย
อืม ลืมทาย แต่เออ ยกขึ้นไหวไหม ยกขึ้นไหวไหม ยกยกนี่ขึ้น
เว้ย
<laughs>
ทำไม ไหว
เออ
รู้เราไหวไหวก็ต้องลุกอ่ะ ไอ้เอากลับ
มีอีกไอ้เส้นราวเนี่ยแต่ยังไม่ไม่ไม่เปลี่ยน ไหนนอ มีอีก เนี่ย แต่ปัญหาเนี่ย ยกยางอ่ะ เออเนี่ย ยกยางเส้นเนี่ย
เนี่ยใส่ตรงเนี้ยไปเนี่ย
ฮะ
เนี่ยคอเนี่ย มัด มา มามัน
ไม่มีเชือกดิ
โอ้ย